ม้าที่ดีจะได้ไปบนสวรรค์ ส่วนม้าที่ไม่ดีก็ไปไหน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 ได้ทั้งนั้น สุดขอบจักรวาลผจญภัย
แม่ก็คิดถึง ทุกวันทุกคืน ไม่มีสักนาทีเดียว ที่ไม่คิดถึง
ปัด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 สวะ จงคารวะปัสสาวะของผู้ใหญ่ ปัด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 สวะ จงเกรงใจปัสสาวะผู้มาก่อน
หนวกหูจัง มอม หยุดเถอะ
คุณผู้ชมครับที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งของฉากเล็กๆ ซึ่งรับรองว่าถ้าใครได้ไปชมแล้วต้องมีความสุขแน่นอนนั่นคือละครเวทีเรื่อง มอม เดอะ มิวสิคัล นะครับซึ่งวันนี้ครับเราได้นักแสดงและตัวแทนผู้สร้างละครเวทีเรื่องนี้มานั่งอยู่กับเราครับท่านแรกครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ฤทธิรงค์วาจิวากานนท์นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และน้องนักแสดงสองท่านครับน้องกิตน้องกายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องบอกน้องๆมือไม่ว่างเพราะว่านี่ไม่ใช่ละครเวทีปกติอาจารย์เป็นละครเวทีที่ต้องใช้หุ่นเชิดด้วย
มือเขายัดอยู่ในหัวเนี่ย
<laughs> ขออนุญาตถามอาจารย์ฤทธิรงค์ก่อนว่าที่มาที่ไปของละครเรื่องนี้ครับมีที่มาที่ไปยังไงครับอาจารย์ครับ
คือเอ่อละครเรื่องนี้ผลิตโดยบริษัท Dreambox เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็โปรดิวเซอร์เองก็คือคุณคุณดารากาวงศิริซึ่งเป็นคนเขียนบทด้วยเนี่ย
ครับ
ก็คุยกันว่า Dreambox เนี่ยปกติก็ผลิตละครเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วว่าปีนี้เราจะทำเรื่องอะไรกันดีนะครับ ก็ก็มีไอเดียว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ที่ท้าทายคนคนผลิตจริงๆเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าโดยตัวละครหลักที่ไม่ใช่คนเนี่ย
ครับ
เราจะทำออกมายังไงเราจะสื่อสารยังไงนะฮะก็จะเป็นเป็นการตัดสินใจที่ คนทำก็สนุกกับมันไปด้วย
เรียกว่าท้าทายคนทำงานเป็นหลักก่อนจะเข้าไปคุยในรายละเอียดอาจารย์เรื่องมอม
ใช่ท้าทายคนทำงานจริงๆ
คนวัยที่สามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยจะรู้จักหมด <laughs> ต้องขออนุญาตให้อาจารย์รีแคปหลายๆคนว่าเรื่องมอมเนี่ยมันมี ความน่าสนใจยังไงอาจารย์ต้องทราบแน่นอน
อะไรนะ
<laughs> เรื่องมอมครับ
พี่ไม่ได้แก่ขนาดนั้น
อ๋อจึงไปว่าอาจารย์ยี่สิบแปดแต่ว่าอาจารย์ทำการบ้านมาแน่นอนมันน่าสนใจไหมครับอาจารย์เวลาเอาเรื่องแบบนี้มาทำเป็นละครเวที
คือจริงๆพี่ถือว่าตรงนี้เป็นนวัตกรรม
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเนี่ยดูละครที่เป็นมนุษย์เนี่ยมานาน ถึงแม้เราจะเคยดูหุ่นเชิด อย่างเช่นพวกหนังใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราคุ้นเคย
ครับ
แต่การที่มาเล่นคล้ายๆกับมัปเป็ดตรงนี้นะครับถือว่าเป็นนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
เราก็ได้ไปดูนวัตกรรมของการผลิตละคร ซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่สำคัญ
อ่า ครับก็เรียกว่านอกจากใครที่มีประสบการณ์การดูละครเวทีมาแล้วเนี่ยครั้งนี้ก็จะเพิ่ม
ก็แน่นอนมันเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยดูถูก
ไปอีก ใช่
ใช่
ไหมล่ะ
แล้วก็ไม่ได้ดูตัวอย่างบางบางตอนคือไม่ได้การเป็นแสดงว่าจะดูแต่พับเพจนะคนเชิดเองเนี่ยพูดด้วยแล้วก็แสดงอารมณ์ด้วยถูกไหมครับเล่าเล่าให้ฟังหน่อยเวลาเวลาเราแสดงมันต้องทำยังไงบ้างอะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็ตอนแสดงเราคือเหมือนคือเหมือนตัวหุ่นเนี่ยครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอวัยอวัยวะของเรา
ครับ ครับ
คือในขณะที่เราเชิดตัวหมาคุยกับหมาเองเราก็ต้องสื่อสารด้วยนะในฐานะนักแสดงอะครับ
คือพี่สังเกตดูจากที่ดูนะครับ
ครับ
เขาเอาจิตวิญญาณและความรู้สึกของเขาเนี่ยไปใส่ในหุ่น
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นจากการที่เราดูเหมือนกับเป็นหมาที่เป็นหุ่นเนี่ยแต่พอเราดูตอนที่เขาแสดงตอนที่เขาร้องเพลงอะไรต่างๆเนี่ยหมามันมีชีวิตขึ้นมาทันที เพราะว่าการแสดงของคนเชิดเนี่ยจิตวิญญาณของเขามันเข้าไปอยู่ในนั้น
ถ้าถามว่ายากยากไหมในฐานะคนทำงานก่อนต้องกำกับคือมันต้องกำกับทั้งหุ่นด้วยคนด้วยมันยากกว่าปกติระดับไหนอาจารย์ครับ
คือเอ่อต้องอย่างนี้ก่อนนะครับคือคือผมเองเนี่ยเป็นคน
ครับ
design production นะครับแล้วก็ทำงานกับผู้กำกับ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการต้องตัดสินใจกันว่าตกลงว่าเราจะสื่อสารอันนี้ยังไงกัน
อ่า
นะครับเพราะว่าละครจริงๆคือการสื่อสาร
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วแล้วการวิเคราะห์ตีความเรื่องเนี่ยมันจะสื่อสารโดยวิธีอะไร
อืม
นะครับแล้วก็ทดลองกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะคนทำหุ่น
ครับ
นะคนทำหุ่นนี้ทดลองคิดกันตอนแรกๆหรือว่าจะตกลงจะเชิดคนเดียวเชิดสองคนเชิดสามคนหรือหรือจะทำยังไงดีนะครับแล้วก็โดยลักษณะขนาดของหุ่นเองเนี่ยที่นักแสดงจะต้องก้มลงไปเป็นเวลาสองชั่วโมง
อ่า อืม
นึกออกไหมครับว่าว่าต้องแสดงอย่างเงี้ยทำท่านี้สองชั่วโมงเงี้ยจะทำยังไงนะครับแล้วก็ก็คิดค้นกันแล้วก็ ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานระดมสมอง
ใช่
ของคนทำงานจริงๆนะครับไม่ใช่คือไม่ใช่ว่าผมผมรับหน้าที่ design production แล้วผมจะทำแค่นี้นะทุกอย่างคุยกันทุกคนจริงๆ
คือเรียกว่า brainstorm ทุกฝ่ายต้องมาร่วมกัน
ทุกฝ่ายมาเป็นเพื่อนจริงๆจนทุกวันนี้
นักแสดงเองก็ต้องสื่อสารว่าพี่
มันเป็นการ
ใช่
พี่
ทำงานแบบบูรณาการ
ใช่
เราก็ไม่ไหวแล้วนะแล้วก็จะต้องปรับกันไป
ใช่ ใช่
ดีนะที่เขาตัดสินใจใช้คนคนเดียวเชิด
ใช่ครับ นะ
เนาะมัน
ถ้าใช้สองคนเพราะอะไรรู้ไหมอ่ะพี่เคยกำกับละคร
ครับ
เวลาเรากำกับคนเนี่ยเราก็จะดูน้ำเสียงและสีหน้าแล้วก็กริยาว่ามันใช่แล้วยังตามบทบทนั้น
อือฮึ
ทีนี้ถ้ามากำกับแบบนี้เราจะดูสองอย่างนะคะว่าถ้าคนเขาดูเธออ่ะเขาจะเห็นอารมณ์จากตัวเธอไหม
อ่ะ อ่า
ขณะเดียวกันถ้าคนเขาดูหมาเนี่ยเขาจะดูกริยาของหมาท่าทางของหมาว่ามันใช่อารมณ์ตามบทนั้นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นการกำกับสองชั้นบางทีเราต้องบอกว่าหน้าเธอใช่แล้วแต่หมาที่เธอเชิดยังไม่ใช่เธอต้องเปลี่ยนหมาใหม่
อ่า มันยังไม่ใช่อีกโอ้ย ก็เรียกว่าไม่ใช่งานง่ายถามระยะเวลาก่อนที่จะจะแสดงแล้วเนี่ยทำงานกันมายาวนานแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
เออ
ก็เอ่อต้องต้องตั้งแต่ออดิชั่นเข้ามาใช่ไหมครับว่าเอ่อนักแสดงเนี่ยความสำคัญอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
นะครับและมีความสามารถในการเชิดหุ่นหรือเปล่าไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องเชิดหุ่นเป็นมานะครับแต่ว่า
ครับ อืม
จะจะค้นพบว่าบางคนเนี่ยเขาจะมีเซนส์บางอย่างที่พอจับหมาปุ๊บเนี่ยเหมือนรู้จักกับหมาทันทีเลย บางคนนี่เลี้ยงหมามาตลอดชีวิต
ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็หรือว่าการใช้เสียงการเอ่อเห่าการหอนการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ว่าทำได้แค่ไหนในการเริ่มต้น
เป็นการออดิชั่นที่
ใช่
ที่ไง
เก๋มากนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
ก็ไม่ทำทำต้อง
ไหนลองเห่าซิไหนลอง
เอาใช่ อย่างอย่างกริด
ใช่
หอน
กับ
ใช
ซิอะไรอย่าง
กาย
่
อย่างกริดกับกายตอนอ่ะนะถามกริดวัน
เงี้ย
ครับ
ที่เขามาออดิชั่นต้องทำอะไรอย่างแรกที่ต้องทำเลย
แรกๆคือต้องเห่าต้องหอนแล้วก็ต้อง
นั่นไง
ร้อง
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 เพลง
เพลงครับ
เพลงใช่
พร้อมก็เชิดไปในตัว
แล้วก็แล้วก็แล้วก็เชิดหมา
ใช่
คือคือจะหลักๆจะอยู่ที่
อืม
ตัวหมาเลยใช่
ตัวหมาก่อนนะ
เพราะว่าตอนถ้าเรากำกับละครปกติธรรมดาเนี่ยเราก็จะมี
ครับ
dialogue ให้เขา
อืม
ไหนลองอ่านและแสดงอารมณ์ตาม dialogue นี้สินี่คือออดิชั่นปกติธรรมดาที่สุดแต่คราวนี้ก็เห่าสิ
แต่เรื่องนี้ อ่ะไหนลองเห่าซิไหนลองเห่าสักนิด
หอนสิ
เดี๋ยวลองให้น้องๆเห่าหอนดูอ่ะลองลองเห่าซิลองลองดู
อ่าแล้วก็ลอง
แต่ไม่กินเห่าแล้ว
ลองเชิดหน้า
อ่ะ
กันนะ
หมาให้
พี่กิตเห่าพี่เห่า
แต่กาย
ได้อารมณ์นี้สิ
โอ้โหโยนโยนใส่กับไม้ไม้หัวเผาได้ได้ได้
เดี๋ยวจะให้ลองดูว่าอ่ะลองเห่าดูว่าเหมือนไหมคุณผู้ชมฟังนะครับเชิญครับหนึ่งสองสาม
มีหัว นี่อะไรเงี้ย
นี่เห่าหาเรื่อง
อ๋อนี่เห่าหาเรื่อง
เขาหาเรื่อง
ไหน
ใช่
เรื่อง
ลองเห่าทักทายแบบฉันรักเธอสิ
เออเออ
ฉันรักเธอ
อ่ะเห่าแบบ
โอ้โหน่าน่าดุมากตัวนี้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 จะเป็นแบบเป็นหมาจ่าฝูงหมาแบบเกเรนิดนึงครับ
อันจากครั้งนี้เราเราไม่ดูหมากันแล้วเราจะดู
อ่า
อ่ะ
หน้า
โอเคเอาดูกิ
ดูคนจะดู
แล้วไม่
เออ
คน
เราจะฟังเสียง
ลองฟังเสียงสมมตินายเพิ่งกราบน่ารักเห่าละเห่าเรียกนี่ เห็นไหมคุณผู้ชมเขาทำได้ดี
โอ้ยอยากแล้วเนี่ย
เห็นไหมอ่ะนะ อ่ะน้องน้องกายมั่งน้องกายมั่ง
อาการอยาก
แล้วก็จะเป็นหอนเพราะเวลามันจะมีฉากในเรื่องที่มันต้องหอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่ะเสียใจแล้วต้องหอนแล้วใส่เสียใจ
ถ้าต้องหอน อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ทำได้ยังไง
ครับ
คุณผู้ชมที่เลี้ยงสุนัขอยู่ที่บ้านตอนนี้หมาหมาที่บ้านเริ่มหอนรับแล้วนะเพราะเหมือนมากจริงๆ
อ่ะ ทำได้ยังไง หมาที่บ้านหอนบ่อยไหมคะ
ที่บ้านไม่มีหมาครับ
อันนี้ไม่เลี้ยงครับอันนี้เก่งอันนี้เก่งมาก
เอาตายแล้วไปฝึกหอน แล้วไปหอนมาจากไหนอะ
ก็เปิดตาม YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรียนเสียงเอา
แม่เจ้า
ใช่ครับ
เออ
นอกจากเห่าหอนได้แล้วเนี่ยการแสดงก็ต้องได้ด้วยร้องเพลงก็ต้องได้ด้วย
ใช่
คือเขาทำได้เนี่ยพี่ทึ่งนะแต่ที่ทึ่งมากกว่านั้นนะนึกยังไงไปฝึกหอนเนี่ย
นั่นน่ะ
พี่ว่าไอ้ motivation ที่มาอยู่เบื้องหลังเนี่ยเพราะคนเราเนี่ยสมมติพี่อยากจะจัดดอกไม้มันก็มี motivation ว่าทำไมเราอยากจัดดอกไม้แต่จู่ๆเห่าเป็นและหอนเป็นเนี่ยต้องถามก่อนว่าเฮ้ย
อ่ะ
motivation มาจากไหน
เนอะเราไม่ได้เลี้ยงสุนัขที่บ้านด้วยอย่างเออเราอยาก
จู่ๆนึกบอกกูอยากหอนเป็น <laughs> อยากเห่าเป็นเนี่ย
อ่ะน้องกายรับบทอะไรในเรื่อง
ก็กายนะครับรับบทเป็นมอมครับ
เป็นพระเอกของเรื่อง
มอมใช่มอมก็จะเป็นหมาลูกครึ่ง
ครับ
ผสมพันพันธุ์ผสมอาเซเชียนกับพันธุ์ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
character ของมอมก็จะเป็น มันจะเป็นหมาที่ เต็มไปด้วยหัวใจอะครับแล้วก็จะค่อนข้างห่วงใยห่วงใยคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นพระเอกของเรื่อง
เป็น
ใช่
นอกจาก
พระเอกไง
นอกจากมอมเนี่ยยังมีหมาอีกกี่ตัวกริด
โหลหนึ่งครับประมาณสิบเอ็ดสิบสองตัว
อ่ะแล้วตัวนี้ของกริดเป็นอะไร
อ่าตัวนี้จะเป็นมอมว่าดีแล้วตัวนี้ดีกว่า
อ่า
นะฮะจะ
<laughs>
เป็นตัวที่ดีกว่ามอม
ดีที่สุด ดูหน้าก็น่าจะรู้
ทำไมอะครับ
อะไรหน้ามันหาเรื่องจะตายมันจะดีกว่ามอมไม่ได้ยังไง
น่าจะเป็นมิตร หน้าตาเป็นมิตรไม่เป็นมิตรที่สุด
เป็นหมา
ผมแซวผม
เลย
friendly
พูดผมพูด
เป็นหมาเกเร
โอ้
เป็นหมาเกเรครับตัวนี้หมาเกเร
หน้ามันผู้ร้ายมากเลย
เป็นเป็นหมาแบบเจ้าถิ่นอะไรเงี้ยครับในกลุ่ม
อ่า
อืม
ของหมาจรจัดที่อยู่ในเรื่อง
เออ ถ้าบอกนิสัยไม่ดีอะใช่เลย
เอะอะก็คือปกติคือถ้าถ้าเจอมอมตั้งแต่เด็กจนโต
ก็จะไล่กัด
คือเจอก็กัดอย่างเดียวเลยเ
ใช่
อ๋อ
หมือนแบบข้ามถิ่นมาก็กัดใส่
แต่พี่ขอชมคนปั้นหุ่นนะคะ เพราะเขาปั้นหุ่นเนี่ยแสดงบุคลิกของหมาได้ชัดเจน
จริงครับ
คือทันทีที่พี่เข้ามาในห้องส่งนี้ เห็นหมาสองตัวนี้เรารู้เลยหมาตัวไหนหมาดีหมาตัวไหนหมาเลว
เนี่ยกำลังจะถามอาจารย์ต่อว่าพัฒนานานไหมหุ่นเพราะจริงๆไม่น่าจะเริ่มมาแล้วใช่เลยถูกไหมเพราะอาจารย์บอกว่ามีพัฒนาอะไร
คือตอนแรกตอนแรกคนทำหุ่นเนี่ยเขาพัฒนาโครงสร้างของมันก่อน
ครับ อ่า
ว่าเราเราจะใช้วิธี control มันยังไงบ้างนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์ข้างนอกเนี่ยก็คือเกิดจากการตีความของเรื่องละ
อ่ะ ท้ายที่สุดเลย
นะ ที่บอกว่ามีโหลหนึ่งเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับทั้งโหลแต่ละตัวนี่คือจะไม่
อ่าฮะ
ใช
เหมือนกันเลยแล้วก็จะลิงก์กับคนเชิดด้วย
่
คือคนเชิดเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลักษณะหมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ก็พี่บอกแล้วไงมันต้องเอาจิตวิญญาณคนเชิดใส่
ก็
ใช
เข้าไปในหุ่น่ นั่นถ้าเกิดว่า เราเอาคนเชิดที่มีจิตวิญญาณเป็นคนดีแล้วก็มาเชิดหมาเลวเนี่ยมันจะยากนะจะ
อ่ายาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
ยาก
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่แค่
อุ้ยอุ้ย
รูปร่างหน้าตาด้วยนะต้อง
เดี๋ยวนะ
ไม่
รูปร่าง
นิด
พี่พูดถึง
หน้าตา
นึงนิดนึงนิดนึง
จิตวิญญาณในการ
ได
ครับครับครับ
แสดงไม่ได้หมายถึงนิสัยส่วนตัว
นอกจากเรารู้ character ของหมาที่เล่นทั้ง สิบสอง ตัวแล้วเนี่ยอยากทราบว่าจริงๆเรื่องราวของมอมเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ให้น้องกายเล่าดีกว่าเชิญน้องกายครับ
ก็จริงๆแล้วเรื่องราวของมอมนะครับมันก็จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อตัวสุนัขกับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วก็จริงๆมันก็มีอยู่ ส่วนใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็จะมีเรื่องที่ว่ามีสงครามเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วชีวิตก็เปลี่ยนไปจะเป็นสองขั้วแล้วก็จะเป็นเรื่องเล่าที่ถ่ายทอดภายในมุมมองของหมาครับ
มันจะทำให้พี่ร้องไห้เหมือนพี่ดูหนังหมาของญี่ปุ่นไหม
ใช่
ใช่
พอพี่ดูหนังหมาญี่ปุ่นเนี่ยพี่นั่งร้องไห้ทั้งเรื่อง
เศร้าจริง
<laughs> มันเป็นสูตรที่ต้องร้องไห้
เลยนะ ทุกครั้งที่เขาต้องจากจากเจ้าของเขาไปอะไรอย่าง
ใช่ใช่
อืม
เงี้ยพอต้องขึ้น
ครับ
ใช่
รถไปเพื่อจะไปหาเจ้าของน้ำตาพี่พรากเลยแบบเพราะเราเลี้ยงหมาอยู่ที่บ้านไง
อ่า
อืม
เพราะตอนนี้หมามันจะดื้อมันจะอะไรยังไงแค่ไหนเนี่ยบางทีนะนึกแล้วกันให้คนอื่นเขาไหม
มันก็มีความผูกพัน
ไม่ได้
ต้องเลี้ยง
เรามีความรู้สึกว่าเขาติดเราแล้วถ้าเราให้ไปเขาคงเฉาตายแน่ๆก็ไม่ได้ให้ไปเขาจะดื้อแค่ไหนยังไงก็ช่าง
ใช่ใช่ ที่น่าสนคือผมว่าที่น่าสนใจเนี่ยคือปกติเราเลี้ยงหมาเนี่ยหมาอายุเทียบกับคนแล้วหมาเขาอายุสั้นกว่าถูกไหมฮะ
ซึ่งใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็จะเห็นว่าคนคนที่เขาเลี้ยงหมาเขาผูกพันกับหมาเนี่ยหมาตายก่อนเนี่ยเขาก็เศร้าละ
อ่าฮะ
โอ้ร้องไห้ทุกทีครับ
แต่ในแต่ในเรื่องเนี่ยคือเจ้านายเนี่ยตายก่อน
ตายก่อนใช่ไหม
แล้วความรู้สึกของหมานี่จะเป็นยังไง
ก็เหมือนกับตอนที่พี่ดูหนังญี่ปุ่นตอนที่เขาต้องย้ายเจ้าของอะทุกครั้งเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เออหมามันก็เล่นเก่งอะนะครับมันมันทำให้เราดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราสงสารเขามากๆหรือหมาที่มันมาคอยเจ้านายที่สถานีรถไฟอะ
ที่สถานีรถไฟใช่
หนังหนังญี่ปุ่นที่ทำเกี่ยวกับหมาที่ต้องพลัดพรากเนี่ยนะมันกินใจมากๆเลยอะ แล้วเรื่องนี้จะกินใจประมาณนั้นไหม
ตรงนั้นต้องถาม นี่ไง ใช่จะถามกายบอกว่ากายเนี่ยเล่นเป็นมอมต้องรู้ว่าเรื่องเนี้ยถ้าอาจารย์เสรีไปเนี่ยร้องไห้ไหมกาย
ร้องร้องครับจริงๆ <laughs> เพราะว่า
คือนักแสดงเองก็ร้องนักแสดงเองก็
นักแสดงทุกคนก็ร้องร้อง
เออเห็นไหม
ร้อง
ใช่มัน
มาก
เพราะมันจะมีหนังบางเรื่องละครบางเรื่อง
มันบาดใจมาก
ครับ
นะคะที่พี่จะพูดว่าใครดูเรื่องนี้ไม่ร้องไห้ฉันไม่คบ
อ๋อเพราะจิตใจต้องจิตใจต้อง
ไม่แสดงว่าจิตใจเธอจะต้องกระด้างมากๆเรื่องอย่างนี้เธอไม่มีน้ำตาให้กับมันฉันไม่คบเธอหรอกอย่างเมื่อก่อนมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องมาดาม
แข็งกระด้างมาก ใช่ อ่า
เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งแม่กับลูกเนี่ยเป็นผู้พิพากษาและเป็นเป็นจำเลยเนี่ยแล้วเขาต้องขึ้นศาล พี่ก็ร้องแล้วถ้าเกิดเพื่อนคนไหนไปดูไม่ร้องนะบอกฉันไม่คบเธอ
<laughs>
เรื่องเศร้าขนาดนั้นเธอไม่มีน้ำตาให้เธอต้องเป็นคนกระด้างมากๆ
เรียกว่าพูดขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมต้องไปชมครับ แล้วก็แน่นอนทีมงานมาเนี่ยก็มีรางวัลมาแจกด้วย มีบัตรให้ไปชมที่นู่นด้วยซึ่งเดี๋ยวก็จะบอกกติกาซึ่งจริงบอกไปแล้วเบรกหนึ่งเดี๋ยวย้ำอีกทีเบรกหน้า ดังนั้นอย่าพลาดไปไหนเดี๋ยวเราเบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อสักครู่เดียวครับ